สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผม พูดเรื่องนี้สักหน่อยเพราะว่า ไอ้เรื่องการแฮ็กบัญชีเนี่ย มันก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ ผมมองว่าอะไรรู้ไหมอันนี้จะมาแนะนำนะครับ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยอย่าเก็บไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวหลายๆใบนะครับ ที่ผมอยากจะบอกว่าจากประสบการณ์นะจากประสบการณ์แล้วในหมู่ เพื่อนฝูงนะครับ เราไม่เคยถูกแฮ็กบัญชีหุ้น ผมจะบอกว่าการที่คุณ ฝากเงินในธนาคารเนี่ยนะครับ คุณมีบัญชีเดียวบัญชีออมทรัพย์หรือบัญชีประจำหรือบัญชี อะไรเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่คุณจะถูกแฮ็ก ก็ข่าวก็มีมาแล้วนะครับแต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้การออมเงินเนี่ยมันมีหลายวิธี นะ ก็คือมันมีการออม เงินด้วยการซื้อหุ้น นะครับการออมเงินด้วยการลงทุนต่างๆซึ่งมีความปลอดภัยกว่าเราฝากบัญชีทั่วๆไป ทีนี้ก็ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองนะครับลองคิดตาม และลองเปลี่ยนแนวคิดดูนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า พูดตรงๆนะ คุณฝากเงินในบัญชีธนาคารเนี่ยคุณคุณฝากออมทรัพย์เนี่ย ถึงคุณไม่ถูกแฮ็ก เงินคุณหายทุกปีคุณเชื่อผมไหม ได้เงินหายทุกปีนะเพราะอะไรสมมุติว่า คุณมีเงิน หนึ่งพัน เมื่อสิบปีที่ที่แล้วใช่ไหมครับ คุณกินข้าวได้กี่จานคุณกินก๋วยเตี๋ยวได้กี่จาน กับ ปัจจุบันคุณกินข้าวได้กี่จานกินก๋วยเตี๋ยวได้กี่จาน มันคืออะไรครับมันคือ มันหายจากเงินเฟ้อไงเขาเรียกว่าของมันแพงขึ้น แต่เงินฝากเรา เท่าเดิมใช่ไหมครับแล้วที่สำคัญนะ ไอ้การฝากเงิน ออมทรัพย์เนี่ยดอกเบี้ยมันต่ำ มันก็ทำให้ผลตอบแทนเนี่ย มันไม่สูงไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือไอ้การลงทุนในหุ้นเนี่ย หรือว่ากองทุนต่างๆเนี่ยมันมีความเสี่ยง แต่ว่า ผลตอบแทนมันสูง เพียงแต่เราศึกษาให้ดีๆเนี่ยมันก็ได้ผลตอบแทนที่ดีมาเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมขอเล่าเรื่องตัวเองนิดนึงนะ จากประสบการณ์ของผมเนี่ย เมื่ออย่างเมื่อปีปีปีที่แล้วเนี่ย ผมฝากเงินเข้าพอร์ตนะครับเข้าพอร์ตในพอร์ตพอร์ตหุ้นเนี่ย ฝากไปห้าหมื่นคุณเชื่อไหม วันรุ่งขึ้น พอร์ตหุ้นผมมีเงินอยู่ เก้าหมื่นกว่าบาทในวันเดียวนะเก้าหมื่นกว่าบาท ก็คือผมซื้อหุ้นไงแต่ผมไม่ได้บอกให้คุณ ทำแบบผมนะ ผมจะบอกว่าไอ้การฝากเงินเข้าบัญชีหุ้นเนี่ยมันมีความปลอดภัยและที่สำคัญนะ มันไม่เคยมีแฮกเกอร์ที่ไหนมันมาสนใจเรื่องแฮกพวกนี้เพราะอะไรเพราะหนึ่งถ้าคุณฝากเงินเข้าบัญชีหุ้น การที่คุณจะถอนออกเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ถอนปุ๊บแล้วเงินเข้าบัญชีปั๊บนะครับ สมมติว่าคุณซื้อขายหุ้นเนี่ยเขาเรียก ที บวกสองเวลาอีกสองวัน ถ้ากดสมมตินะสมมติคุณถูกแฮ็กบัญชีหุ้นเนี่ยกว่าเงินที่จะไหลเข้าบัญชีซึ่งก็คือบัญชีคุณนั่นแหละ บัญชีตัวเองนั่นแหละนะครับมันไม่มีบัญชีม้า คือการถอนเงินออกบัญชีหุ้นเนี่ย มันถอนออกบัญชีไปสู่บัญชีคนคนอื่นไม่ได้ นอกจากบัญชีที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับดังนั้นถ้าไม่ถ้ามิจฉาชีพมันแฮ็กบัญชีหุ้นคุณเนี่ยเขาจะโอนไปไหนล่ะ เขาต้องโอนเข้าบัญชีคุณ และที่สำคัญนะ ก็คือถ้าคุณซื้อถ้าคุณโอน อย่างบางบกเนี่ยนะครับคือถ้าเกิด โอนก่อน เที่ยงใช่ไหมครับเงินจะเข้าบ่ายสอง ก็เวลาอีกกี่ชั่วโมงเวลา เกือบสามชั่วโมงนะครับซึ่งเราอายัดทันไหมเราอายัดทันแต่เงินที่โอนมันเนี่ยมันไม่ใช่บัญชีม้าไงมันเป็นบัญชีคุณ แล้วมันจะโอนออกเป็นบัญชีม้าแต่ผมว่ายังไงก็อายัดทันในเวลาสามชั่วโมงเนี่ยเพราะมันจะมีการแจ้งเตือนใช่ไหมครับมีการแจ้งเตือนว่าเงินถูกโอนโอนออก แล้วเงินยังไม่ได้เข้าบัญชีไงใช้เวลาสามชั่วโมงนะครับสมมติว่ามิจฉาชีพ แฮ็กบัญชีหุ้นคุณแล้วไปซื้อขายหุ้น สมมติว่าซื้อขายหุ้นนะ เขาขายหุ้นในพอร์ตคุณเกลี้ยงเลยนะครับแล้วได้เงินมาแล้วเขาโอนนะครับมันใช้เวลาสองวัน ในสองวันเนี้ยคุณจะไม่รู้หรอกว่าเงินถูกโอนออก และโอนออกเนี่ยมันก็เป็นบัญชีคุณอยู่ดีมันไม่ใช่บัญชีม้านะครับ ดังนั้นเนี่ยความปลอดภัยเนี่ยมันสูงนะและที่สำคัญสมมุติว่าเราฝากเงินในบัญชีหุ้น และเราไม่ไม่ซื้อหุ้นเลยนะคุณไม่ซื้อขายหุ้นเลย เงินก็ยังอยู่และได้ดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝากในธนาคารนะครับ แต่ผมจะบอกว่าไอ้การลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยง ก็คือคุณอาจจะขาดทุนก็ได้กำไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเราศึกษาอย่างดี เราไม่ลงทุนด้วยความโลภเนี่ยโอกาสที่จะมีผลตอบแทนมากกว่าเงินฝากในธนาคารเนี่ยสูงกว่านะครับ และที่สำคัญมันปลอดภัย คือผมไม่ได้มาชวนให้คุณเล่นหุ้นนะแต่ผมจะบอกว่า บางครั้งเนี่ยเราต้องมีตะกร้าใช่ไหมตะกร้าหลายๆใบนอกจากมีตะกร้าใบเดียวใบเดียวแล้วเนี่ยต้องมีตะกร้าสองตะกร้าสามตะกร้าอะไรที่มันให้ผลตอบแทนที่ มันมากกว่าเงินฝากนะครับแต่ก็ขอเตือนนะครับ ถ้าคุณจะเปิดบัญชีหุ้นเนี่ยคุณต้องไปเปิดที่บริษัทหลักทรัพย์นะ ก็ติดต่อตามธนาคารหรือตามเว็บก็ได้พิมพ์คำว่าบริษัทหลักทรัพย์ที่ได้รับการอนุญาต เนี่ยคุณพิมพ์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 อย่างเงี้ยนะครับบริษัทหลักทรัพย์ที่ได้รับการอนุญาตซื้อขายหุ้น มันจะมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าบริษัทน่าจะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วหรืออาจจะยี่สิบหกเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ แล้วเรา ดูจากตรงนั้นนะครับแล้วไอ้การซื้อขายหุ้นเนี่ยง่ายมันไม่ยากนะคือเราเติมเงินลงไปสมมติคุณมีเงินล้านผมเปรียบเทียบนะ คุณมีเงินล้านเนี่ยคุณแบ่ง คุณแบ่งอย่างละห้าแสนอีกห้าแสนเนี่ยคุณฝากบัญชี สมุดธนาคารฝาก จำฝากออมทรัพย์เนี่ยนะครับอีกห้าแสนเนี่ยคุณฝากไว้ที่บัญชีหุ้น แล้วคุณลงทุนอย่างถูกอย่างอย่างอย่างถูกต้องนะ ศึกษาอย่างถูกวิธีเนี่ยลองเปรียบเทียบภายในหนึ่งปีเนี่ย เงินห้าแสนในบัญชีธรรมดาเนี่ยกับเงินบัญชีในพอร์ตหุ้นเนี่ย จะต่างกันเยอะบางทีเนี่ยมันอาจจะขึ้นเป็นหลักล้านก็ได้ถ้าลงทุนถูกวิธีนะ หรือไม่อาจจะมากกว่านั้นอ่ะคือยังไงมันก็เยอะกว่าแล้วความปลอดภัยมันสูงกว่า เรียกว่าโอกาสถูกแฮ็กเนี่ย ไม่มีเลย คืออย่างคือที่จะบอกว่าแทบไม่มีก็ได้แต่ มันแบบอยากจะบอกว่ามันไม่มีเลยดีกว่าเขาจะแฮ็กยังไงอ่ะแฮ็กจากบัญชีหุ้นไปบัญชี บัญชีนอกก็คือบัญชีคุณน่ะที่คุณผูกเอาไว้ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าแฮ็กไปได้เนี่ยนะมันมีเวลา สามสี่ ชั่วโมงอ่ะที่คุณจะ ไปติดต่อกับบริษัทหลักทรัพย์เฮ้ยอายัดบัญชีนี้ด่วนโดนแฮ็กนะครับหรือไม่จะเกิดเขาซื้อขายหุ้น ใช่ไหมเอาพอร์ตคุณเนี่ยไปขายหุ้นแล้วเอาเงินโอนโอนออกมาเนี่ยมันก็ใช้เวลาสองวันเขาเรียก ที บวกสอง ซึ่งโอกาสที่คุณจะ ยับยั้งเนี่ย มัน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 ไวไงครับ นะแล้วก็ เนี่ยผมก็ยังอยากยังอยากบอกว่ามันมีความปลอดภัยนะครับส่วนไอ้เรื่องการศึกษาการซื้อหุ้นอะไรเนี่ยคุณก็ศึกษาตามเว็บตามอะไรตามแพลตฟอร์มต่างๆที่เขามีนะครับก็มาบอกกันไว้นะครับ อย่างน้อยก็มันมีความปลอดภัยระดับระดับหนึ่งนะครับ คุณเงินที่อยู่ในพอร์ตหุ้นเนี่ยคุณเป็นเงินเย็นเงินที่คุณเก็บเอาไว้นะ บางคนเนี่ยมีเงินในพอร์ตหุ้นมากกว่าเงินฝากด้วยซ้ำไปเพราะเขามองว่าเงินมันงอกนะครับผมก็จะฝากไว้ว่า คือ ในปัจจุบันเนี่ยไอการออมเงินเนี่ยนะครับเงินได้ไม่สำคัญเท่าเงินเหลือ ถูกไหม คุณหามาเยอะๆเนี่ยถ้าคุณไม่เหลือเลยก็มีไปไม่มีประโยชน์นะ แต่เงินเงินเหลือไม่สำคัญเท่าเงินงอกเพราะอะไรครับเพราะเงินเหลือ ถ้ามันไม่งอกมันจะหาย เรื่องจริงนะครับหายจากอะไรหายจาก เงินเฟ้อไงครับ เงินในบัญชีธนาคารที่คุณมีไว้เนี่ย มันหายทุกปี โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับมันหายจาก ค่าสินค้า สินค้าที่มันแพงขึ้นทุกๆปีโดยที่เงินเรายังอยู่เท่าเดิมนะครับอย่าลืมนะครับ เงินได้ไม่สำคัญเท่าเงินเหลือเงินเหลือไม่สำคัญเท่าเงินงอก นะครับ อย่าเก็บเงินไว้ในที่เดียวกระจายความเสี่ยงออกไปนะครับ การลงทุนในพอร์ตหุ้นก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ น่าสนใจ สวัสดีครับ